หนึ่งสอง มันหนามากเลยเนาะพี่เนาะ มันหนามากๆเลยอะ เนี่ยก้อนตรงนี้แหละแต่เราต้องเอาออกให้หมด ให้มันตรงเวลาเล็บพี่ยาวมันจะได้ตรงๆนะพี่นะ เจ็บนิดนึงนะพี่นะโอ้ยมันแน่นนะพี่นะ
อ๋อ โอ้โอ้
แป๊บนึงค่ะพี่แป๊บนึงก็ออกแล้วออกแล้วออกแล้วพี่เก่งมาก
โอ้ย
โอ้ยพี่เก่งจังเลยอะ
เออ
ดูดิโอ้ดูมันค้างสิพี่ ใหญ่ไหม ดูดิโอ้โห
โอ้โห
นี่จะบอกว่าไม่ใช่เล็บขบที่เป็นหนองเป็นอะไรนะแต่แบบเขาเรียกอะไรนะเหมือนเล็บมันหนานะพี่เนาะใช้คำว่าเล็บมันหนาอย่างเงี้ย โอ้โหพี่ดูพี่ดูโอ้ดูดิ ดู
เหมือน
เดี๋ยว
เหมือนคนนึงอ่ะ
จะเช็คให้ดู
ที่น้องทำอ่ะที่อยู่ในคลิปอ่ะ
ฮะ อ่า
โอ้โห อื
อืม
ม
อือ เก็บไว้ก่อน นี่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 เป็นไง
อืม อืมนี่ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ใช่อะสิ
อันนี้ลากมันเลย
ใช่
อ่า
นี่มันจะลักษณะเป็นอยู่อย่างงี้
อ่า
ใหญ่มาก
อ๋อ
เนี่ยลักษณะมันอยู่เงี้ยพี่
อ๋อ อ๋อมันเป็นฟันเข้าไปอย่างเงี้ย โอ้โห
สุดสุด
เอานะเจ็บทีเดียวจะได้รู้เรื่อง
เออนี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มันอย่างนี้ตำแหน่งนี้
โอเค
ไม่ใช่เมื่อกี้นะ ผมก็ว่าอยู่ทำไมถ้าตำแหน่งเมื่อกี้มันจะผิดนี่นี่นี่อย่างนี้
อ๋อ โอเค
โอ้สุดยอดเลยนะมันเอียงเนี่ย
โอ้ยอย่างนี้เลยเหรอ ไม่หนูสุดยอดก่อนนะแค่พี่ออกมาได้
เล็บมันหนา อ๋อเหรอ ไม่ใช่นี้สุดยอดใช่ไหม โอ้โห ว้าวว้าวว้าวโล่งไหม
โอ้ยโล่งแต่เจ็บ
โล่ง เจ็บ ต้องทนพี่เล็บไม่พี่หนาไง โอเคข้างนู้นดิ ข้างนู้นรู้สึกยังไงบ้างคะ ข้างนู้นรู้สึกยังไงบ้าง
เออ
How are you เป็นไง
ยอด
ข้างนี้ก็เป็นนะพี่เนาะ
เป็นสี่เนี่ยสองข้างเลย
อืม
รู้เลยอะ
ข้างนี้เหมือนมันจะไม่มี แง่งให้ตัด ต้องตัดเองก่อน ปึ๊บ
อ๋อ
อื้อหือมันแข็งมาก
ใช่ครับ
จนมือสั่นเลย
อ๋อ
นิดนึงอะพี่นิดนึง
อืมอืม
ต้องเอาให้สุดนะเนาะ
อืมอ๋อ
โอ้นิดเดียวพี่นิดเดียวนะนิดเดียวนะเก่งมากพาเก่งจังเลยมาได้แล้วค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ สะดุ้ง
<laughs> เก่งทุกคนเลยเนาะ
เฮ้ย
เย้ย หายแล้วเว้ยพี่ถ้าเอาออกได้นี่
อ๋อ ไอตอนดึงนี่แหละ
พี่อย่าชักเท้านะ ชักแล้วมันต้านอยู่
โอ้ อ่ะ
ทนนิดนึงทนนิดนึง
อืม
ทนนิดนึงนะพี่
อ๋อ
พี่ทนนิดนึง
โอ้ย
มันขาดอันนึงนะอันนี้
อ๋อ
พี่ทนนิดนึง
อ๋อ เดี๋ยว
พี่อย่าสะดุดเท้าดิ
นี่
แล้วอย่าเก่งนะ
พี่พยายามอยู่
เพราะว่ามันแน่นมากพี่หนูต้องเอาออกอย่างแบบ
อืม
โอ้ย
ออกเถอะออกเถอะนะ
มันไม่สุดไงพี่ตรงนี้
อ๋อ
แป๊บนึง
อ๋อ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 เจ็บสุดเลย
โอเคออกแล้วออกแล้ว
<chuckles>
มันลึกอะพี่แป๊บนึงนะ
โอเคเข้าใจ
น่าออกแล้วเห็นไหมถ้ามันออกมันก็จะแบบบลูออกมา
อืม โอเค โอเคโอ้รู้เรื่อง
รู้เรื่องนะโอเค นั่นแหละ
โอ้ยอันนี้ยังไม่ค่อยนั่นไม่ค่อยลึกเหมือนท่อนี้นะ
แหมลึกสิถ้าไม่ลึกหนูจะตึงได้ไงไม่งั้นพี่ไม่เจ็บใช่ไหม
โอ้โห
ลึกเท่ากันนั่นแหละแต่ว่ามันดูเหมือนไม่ใหญ่เนาะ มันขาดไปแล้วด้วยส่วนหนึ่งไงพี่เมื่อกี้ที่หมอ
ขาดมันคาอยู่อย่างนั้นเหรอ
ใช่อันนี้มันมีหนังด้วยไงพี่อันนี้แห้งจะบอกอันนี้แห้งอันนี้หนังเยอะอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อ๋อ
อันนี้อาจจะมีความเป็นแบบเนี้ยขนนี้แห้งๆอย่างเงี้ยเยอะกว่า
อืม
ต่างกันสองฝั่งเนาะ
มาแล้วเลือดมาแล้วอืม
อืม
เมื่อกี้ไม่มา
อืม นะเดี๋ยวมันก็มาไม่มีเลือดไม่ได้หรอกพวกนี้
สุดยอด โอ้โห
ใหญ่จริงจังใหญ่จริง
ไม่เสียแรงที่มา
ๆไม่เสียแรงที่มา
ใช่ครับ
เลิศ นี่ โอเคหลักฐาน อีกข้างหนึ่ง มา
หนึ่งข้างผ่านไป
ข้างผ่านไป ใหญ่ไหม
ใหญ่มาก มันตอน เขาเรียกอะไรอะ ตอนมีดแทงเข้าไปนะ
อ่ะช่าง ข้างนั้นออก ชึบ
อืม อ๋อ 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 โอ้โห
โอเคออกมาแล้ว
อ๋อ เออ
อือหือ ใหญ่ไหม ใหญ่ไหม ใหญ่ไปเกงมันด้วย
โอ้โหนี่ก็
อือหือใหญ่ยาวเหมือนกัน
อืม อืม อือฮึ
<chuckles> เสียง <chuckles> พี่หนูลงคลิปเนาะ
โอ้ย
หนูลงคลิปนะอย่าส่งเสียงร้องนะ
ได้
เดี๋ยวเขาแซว
มีเสียงไม่เป็นไรหรอก
<laughs>
เขาจะได้รู้ว่าเสียงพี่เอง
อ๋อเหรอ
พี่ไปดูคลิปตัวพี่ด้วยไงว่าเสียงพี่เอง
<laughs> อ๋อใช่ใช่พี่ส่งเสียงเลยส่งชื่อมาเลยพี่ส่งชื่อมา <laughs> เดี๋ยวจะไม่รู้ ผมเองครับผมเอง
พี่รู้ว่าผมพี่เอง
เออ
แล้ว
ตลกดีว่ะพี่
เออ
เอาลงเลย
เราไปดูเป็นทางแล้วบอกเฮ้ยของจริงที่นี่ของจริง
ที่นี่ของจริง
ที่นี่ของจริง
<chuckles> ขอบคุณนะคะพี่พี เจอกันค่ะน้อง
เขาของจริง
โอเค ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะเจอกัน อันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ก็แน่นๆนิดนึง
นะฮะ โอ้ย
มันต้องจัดให้หมดนะ
ใช่พี่ต้องระวังที่ไหนเนี่ยโอ้ย
ไหนๆก็มาแล้ว
อือฮึ สุดแล้วสุดแล้วโอ้ย
สุดแล้วเหรอ
โอ้ย
หมายถึงเจ็บกว่าสุดแล้ว <chuckles> ไม่ใช่ว่า
สุดแล้วมันสุดแล้วจริง
สุดแล้วจริงใช่ไหมเดี๋ยวจะโดนอะไรใช่ไหม ไม่สุดหรอกถ้าสุดแล้วมันต้องออกง่ายสิ
ดึงได้
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
อืมมันแน่นไงอย่างบอก
โอ้ย โอ้ย
มันต้องขยายให้มัน หย่อน ตึงไม่ได้เลยนะ
เอาเฮ้ยไม่เป็นไร
เนี่ยมันจะขาด
ได้
ออกแล้วเห็นไหม
ยังไงพี่ต้องมาหาน้องอีกแน่นอน
อุ้ยมาหาอีกแน่นอนมาแบบไม่ใช่เล็บขบนะมาตัดหนังนะ
มาแบบไม่เล็บขบแล้ว
เออมาแบบไม่เล็บขบนะเอาไปดูแลด้วยส่วนหนึ่งนะอย่าไปไม่ใช่ว่าแบบว่าพอ <chuckles> ไม่ดูแลไม่
เดี๋ยวพี่ได้กลับไปพี่รู้ว่าจะต้องดูแลยังไง
ค่ะค่ะดีใส่ดูแล
โอ้โห
เนี่ยหนูอยากจะเดี๋ยวหนูจะแงะออกให้หมดเลยเนี่ย
อืม
ไม่รู้พี่เจ็บหรือเปล่าเนี่ยเจ็บไหม
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ยเจ็บ โอ้
เนี่ยพี่เห็นไหมเห็นมันแหว่งไหมเนี่ยตรงเนี้ยแหละที่พี่ต้องเอายาใส่
อ่าอ่า เอาอะไรทาเอายาใช่ไหม
เอานี่ออกใช่ยากันเชื้อราเนี่ยแหละค่ะ
โอ้ย
แช่น้ำเลย
เดี๋ยวนั่งนี่เลยได้เลย
โอ้ ยเจ็บจ๋า อื
<chuckles>
ม
ตลกเลยเนี่ย
ใช่
สุดยอดเลยนะพี่เนาะ
อ่ะเดี๋ยวเอาเท้าวางในนี้เลยนะคะ
โอ้โห
สุดของที่สุดไม่เคยที่สุดแบบนี้เลยใช่ไหมเจ็บแบบนี้
สองข้างเลย
พี่ไม่ <laughs> เอาตรงนะ
โอ้เป็นเล็บขบกินนี้ด้วยเหรอ
พี่เคยไม่เคยขนาดนี้เลยนะ
นั่นแหละ เขาเรียกว่าเก็บสะสมความเจ็บไว้ตอนสุดท้าย
เป็น ผมพี่จิ๊กจิ๊กไปเลยนะ
อันนี้พี่ดิวกับเขานะ
โทษนะคะเดี๋ยว มาคนเดียว
จริงๆพี่ก็ตัดเล็บอยู่บ้างนะแต่ว่าก็ไม่คิดว่ามันจะขนาดนี้ไง
อืม
อืม
โดนไม่
บางที
มันเป็นการ
ได้เลย
ก็เขาเรียกอะไรอ่ะ
สะสมพวกเล็บเชื้อราพวกเนี้ยมันเลยโป่ง
พี่ก็เออ
แล้วมันก็เลยแบบเจาะลงไปเจ็บ
เดี๋ยวหนูขึ้นข้างบน เดี๋ยว
พี่ก็แบบไอ้นั่นอ่ะเขาเรียกอะไรอะแงะแงะเองอ่ะอะไรเงี้ยเออแต่พี่ก็
อืม แต่มันไม่หมดไงใช่ไหม
ใช่ใช่ แต่พอครั้งนี้น้องทางพี่เห็นเลยว่า ของจริง
ของจริงเป็นอย่างนี้เฮ้ย
อืม ของทิปมีแต่ในเฟซอย่างเดียวเหรอ TikTok มีปะ
มีค่ะแต่ TikTok มันลงเลือดมากไม่ได้
มี YouTube
นี่
YouTube ก็มีนะ
เหรอ
YouTube ก็เยอะฝาก
นี่
follow เอ้ยฝาก Subscribe
follow เลย
Subscribe
Subscribe
สับตะไคร้ช่อง YouTube namthipnails เหมือนกันค่ะ
น้ำทิปเนว เหมือนกัน
ในไหน
ใน YouTube ก็ namthipnails ใน TikTok ก็ namthipnails
อ๋อ
search ได้เลย อะไรก็ namthipnails
เดี๋ยว search ก่อนเลย
เนี่ยเติม S ราม2โล่งไหมพี่ โล่งนะ เดี๋ยวหนูระบายอะไรให้นิดนึงโอเค
โอ้โหสุดเลยอ่ะ
สุด